วันนี้เรามาอยู่ที่วัดมัชฌิมาวาสหรือที่คนสงขลาเรียกว่าวัดกลาง ซึ่งตั้งอยู่บนถนนเส้นสำคัญที่สุดของเมืองเก่าสงขลา ถนนไทรบุรีค่ะ หลายคนเดินผ่านอุโบสถหลังนี้ทุกวัน แต่ไม่รู้เลยว่าจริงๆ แล้ว สถาปัตยกรรมที่นี่แอบซ่อนความเป็นเมืองท่าเอาไว้ชัดมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูทีละจุดกัน ลองดูที่ฐานอาคารค่ะ ฐานถูกยกสูงแบบฐานบัวลูกแก้วอกไก่ ซึ่งเป็นแบบแผนของอาคารศาสนาในหัวเมืองที่รับอิทธิพลจากศิลปกรรมหลวงของรัตนโกสินทร์ ผนังของอุโบสถก่ออิฐถือปูนแบบโบราณ หน้าต่างเรียงจังหวะเท่าๆกัน มีเกราะหินแกรนิตแกะสลัก ซึ่งจุดนี้คือจุดที่น่าสนใจที่สุด เพราะวัดไทยส่วนมากใช้ปูนปั้น แต่ที่นี่ใช้หินแกรนิตจริง ซึ่งนำเข้ามาจากเรือสินค้าจีนที่เข้าเทียบท่าสงขลา แปลว่าการก่อสร้างวัดนี้พึ่งพาเครือข่ายการค้าทางทะเล ไม่ใช่แค่วัสดุท้องถิ่น หลังคาเป็นแบบไทยซ้อน สองถึงสาม ชั้น มีช่อฟ้า ใบระกา และหางหงส์ ครบถ้วนตามแบบแผนสถาปัตยกรรมศาสนสถานแบบหลวง หน้าบันด้านหน้าประกอบด้วยลวดลายผสมระหว่างศิลป์ไทยกับอิทธิพลจีนบางส่วนซึ่งสะท้อนความเป็นสงขลาเมืองท่าพหุวัฒนธรรม ที่รับทั้งคติพุทธแบบหลวงและรสนิยมศิลป์จากโลกการค้า เช่น ลายจีน หรือลายมงคลที่ไม่ใช่ของภาคกลางแท้ๆ ถ้าลองเดินดูรอบๆ จะเห็นว่าอุโบสถตั้งขนานกับถนนไทรบุรีพอดี ไม่ได้วางตัวลอยกลางพื้นที่วัดแบบวัดหลวงในกรุงเทพ นี่แปลว่า วัดชิมาวาสเติบโตไปพร้อมกับเมืองท่าพ่อค้าและระบบการค้าของเมืองสงขลา ไม่ใช่แค่ศูนย์ประกอบพิธีกรรม แต่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ เครือข่ายเศรษฐกิจในเมืองนี้ ดังนั้นทุกองค์ประกอบของพระอุโบสถ ตั้งแต่ฐานที่ยกสูง วัสดุหินจากเรือสินค้า ช่องหน้าต่างที่ใช้เทคนิคช่างจีน จนถึงลายหน้าบันที่ผสมศิลป์สองโลก ล้วนเป็นหลักฐานชัดเจนว่า สงขลากำลังสื่อสารสถานะของตนเองผ่านงานศิลปกรรมของศาสนา นี่คือวัดกลางที่ไม่ได้เป็นแค่วัดกลาง แต่มันคือแผนที่ทางศิลปกรรมของเมืองท่าที่เคยรุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้